สวัสดีค่ะ วันนี้มา Pick a Card นะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะสมปรารถนาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ คุณจะสมปรารถนานะคะ กับสิ่งใดเร็วๆนี้ เออ นะคะ <laughs> คุณกำลังจะสมปรารถนานะคะ กับเรื่องใดเร็วๆนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มีทั้งหมดสองกองให้คุณได้เลือกวันนี้ หนึ่ง สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันสองคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อน กองที่หนึ่ง คนที่เลือกกองนี้เหมือนคุณพยายามทำบางอย่างนะคะ ด้วยความตั้งใจ อืม อาจจะเป็นกำลังรักษาสถานภาพสถานะของงานของความสัมพันธ์ หรือบางเรื่องนะคะ รักษางานตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย อย่าง เต็มเต็มกำลังเลยแหละ นะคะ เหมือนมีบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน มันเลยทำให้คุณต้องตัดสินใจ นะคะ เลือกบางอย่างนะคะ มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้เลือก อืม ซึ่งก่อนหน้านี้บางคนหลายคนหลายท่านนะคะ มีความแบบ <laughs> มีความเหนื่อยอย่างมากนะคะ เหมือนคุณพยายามนะคะ ที่จะ ทำหน้าที่ให้มันสำเร็จ หรือคุณน่ะต่อสู้กับคำว่า อุปสรรค หรือ ภาระหน้าที่ต่างๆนานา เพื่อรักษาให้มันแบบโอเค ให้มันรอดอย่างเงี้ย นะคะ แล้วมันเหมือนคุณแบบ อยากจะ move on ไปพื้นที่ที่ดีกว่านี้ในชีวิตของคุณน่ะ เออ ที่มันแบบหลุดออกจากคำว่าเหนื่อย จากคำว่าพยายาม นี่คือสิ่งที่แบบ ไพ่มันเกิดขึ้นนะคะ นั้นคุณกำลังตัดสินใจที่จะ move on ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่ คุณจะสมปรารถนาจากนี้ไป นะคะ ท่านที่มามาเจอคลิปนี้ คุณกำลังจะสมปรารถนาเรื่องใด นะคะ อันนี้แบบปังมากๆเลยนะ ขอให้เป็นแบบ คลิปที่ดีที่สุดของคุณใน ช่วงเวลานี้ อ่ะ ใจบุญขึ้นมา จะมีคน อ่ะ อีกในทิศทางหนึ่งเขาบอกจะมีคนใจบุญใจดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่มันเป็นขึ้น charity ก็คือว่าผลบุญใดก็ตามที่คุณได้สร้างไว้ได้สะสมไว้นะคะ กำลังนะคะ มา เป็น feedback ในชีวิตคุณจะทำให้คุณนะคะ มีคำว่า ความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีอยู่มีกินนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เออ ออกจากความยากลำบากอย่างเงี้ย หลายคนหลายท่านนะคะ พร้อมสับนะคะ คือความสมบูรณ์แบบบางเรื่องจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณพยายามจะทำให้มันเต็มที่เต็มสิบนั่นแหละ มันจะสำเร็จแล้วนะ อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะคะ ถ้าคุณนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่ใช้กฎของแรงดึงดูด หรือว่ามีเกี่ยวข้องกับ law of attraction หรือคุณกำลังจะดึงดูดอะไรเนี่ย บอกไว้เลยว่ามันจะได้ผลอย่างมากๆนะคะ ใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ สร้างสรรค์นะคะ อยากได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ ทีมเวิร์กนะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณจะมีคน support นะคะ จากนี้ไป คุณจะมี หรือว่าได้รับการ support นะคะ ที่ดีมากๆ แต่หมอโบรู้สึกว่าบางคนกำลังจะดึงดูดความรักนะคะ เป็นคนใจดีเข้ามาหาคุณ ดูหน่อยไฮไลท์ห้าใบสุดท้าย ใช่ เรื่องเงิน เรื่องเงินของคุณจะมีคนช่วยเหลือนะคะ หรือคุณเคยให้อะไรออกไปสิ่งนี้กำลังจะกลับมานะคะ คุณจะมีคำว่าความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ คุณรอคอยผลลัพธ์ใดผลลัพธ์นั้นกำลังจะมานะคะ เป็นอะไรที่แบบเป็น positive outlook มากๆนะคะ อาจจะเรื่องงานแหละโดดเด่นนะคะ บางคนบางท่านนะคะ วางแผนในเรื่องของการทำงาน สิ่งนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคำว่า teamwork นะคะ หรือคู่ครองหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้อ่ะ บางคนหมุนเงินอยู่นะคะ การทำงานหนักหรือต่างๆนานา สิ่งนี้แหละค่ะ คุณจะได้รับการ support ด้วยเช่นกัน เงินเงินออกมา ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ บางคนบางท่านนะคะ กำลังที่จะแบบได้โอกาสในการเริ่มต้น บางคนน่าจะเลิกกับความสัมพันธ์มานะคะ ออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา คุณจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณจะเจอคำว่าเนี่ยแรงดึงดูด คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบเหมือนเนื้อคู่นะคะ ที่คุณกำลังจะดึงดูดมา นี่คนนี้นะคะ อืม แล้วเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้มีดวงสมพงษ์ในเรื่องของการงานด้วย เอาแหละ สิ่งที่คุณกำลังจะสมหวังจากนี้นะคะ ก็คือคำว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ความยากลำบากต่างๆนานา หรือสิ่งที่คุณพยายามมันกำลังจะ complete ก็คือจะเสร็จบริบูรณ์นะคะ มันกำลังจะแบบสำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วแรงดึงดูดของคุณนะคะ จะดึงดูดผู้คนมา มาช่วยเหลือคุณมากู้ มาเกื้อกูลคุณค่ะ จากนี้ไป ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ มากองสองค่ะทีนี้ คนที่เลือกกองที่สองนะคุณกำลังจะสมหวังในเรื่องใดนะคะ กองสอง ตอนนี้นะคะ energy ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณกำลังวุ่นวาย busy วุ่นวายอยู่ ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ บางคนก็แบบทะเลาะกันอย่างแรงมากกับใครสักคนนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ support คุณดีมาก คุณอาจจะอยู่ใน energy ผู้คนที่ energy ลบนะคะ หรือแบบมัน มันต่อต้านกันน่ะ มัน conflict กันน่ะนะคะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ว้าว สิบเหรียญ อ่ะ น่าจะวุ่นวาย บางคนก็วุ่นวายในเรื่องของเงิน <laughs> บางคนนะคะ แบบ เงินคุณดีดีนะ แต่แบบ มันพอมันมีเข้ามาปุ๊บ มันต้องใช้จ่ายออกไปเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่คุณสร้างขึ้นน่ะ ปัญหานะคะ มันเลยทำให้คุณเบื่อคุณใจออก นะคะ อืม แต่เหมือนคุณก็แบบว่ามี เขาเรียกว่ามีพลังงานดีๆเข้ามาได้ไม่นานนี่เองนะคะ กำลังมีแบบคำว่า ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยแบบไกด์อะไรให้คุณอยู่ เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณกำลังจะสมหวังเรื่องใด เร็วนี้ กุญแจค่ะ คุณกำลังจะ บางคนอาจจะได้รถได้บ้านนะคะ <laughs> บางคนนะคะ จะมีการได้แบบ ความลับอะไรบางอย่างนะคะ คุณกำลังจะมีกุญแจนะคะ ให้คุณปลดล็อกบางอย่างของชีวิต โดยเฉพาะสิ่งที่คุณทุกข์อยู่ก็ได้ ความวุ่นวายต่างๆนานา หรือว่าปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนนะคะ วุ่นวายสุขภาพหนี้สิน โอ้ยเยอะแยะนะคะ มาดูอะไรอีก student นะคะ การร่ำเรียนค่ะ หมอบอกว่าคุณกำลังจะเข้าไปสู่คำว่าการเรียน การเรียนบางอย่างจะทำให้คุณปลดล็อก แล้วคุณจะมีพลังบวกขึ้นเยอะนะคะ นกเป็นสัญลักษณ์ของ message เดี๋ยว ใช่ freedom message นะ คุณจะเป็นอิสระ นะคะ เพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระ <laughs> เออ ใช่ ว้าว ปลา โภคทรัพย์ขึ้นมา เวลขึ้นมานะคะ คุณจะมีคำว่า เวล ก็คือโภคทรัพย์นั่นเองนะคะ อืม ในเรื่องของทรัพย์สินค่ะ ในเรื่องของทรัพย์สินดีมากๆ อีกหนึ่งสิ่งก็คือคำว่า awakening เส้นทางแห่งการตื่นรู้นะคะ นี่จะเป็นกุญแจ การเรียนคุณจะพบอะไรบางอย่าง คุณจะ get คุณจะเข้าสู่คำว่าการเรียนรู้หรือว่าเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้นะคะ อืม กับประสบการณ์บทเรียนที่ที่ผ่านมามันทำให้แบบ หมุนเข็มทิศอะไรบางอย่างของคุณ หรือคุณได้เข้าไปเรียนอะไรบางอย่างมันปลดล็อกในใจคุณนะคะ Victory ว้าว ชัยชนะค่ะ ไม่ว่าคุณน่ะชีวิตจะยากขนาดไหนนะคะ ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากใครทำอะไรก็ต้องลงมือด้วยตัวเองเสมอ แต่แบบ คุณฝ่าฟันมาได้นะคะ คุณเป็นใช้สติปัญญาของคุณความรู้ของคุณ คุณไปแบบสู่คำว่าชัยชนะได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นทางการตื่นรู้ ตื่นรู้โทษที หรือเกี่ยวกับแบบโภคทรัพย์นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่การเงินของคุณนะคะ มันจะได้มานะคะ แล้วตัวคุณเองอะโฟกัสไปที่คำว่าความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมุ่งตอนนี้นั่นแหละ คือสิ่งที่คุณปรารถนามันจะสมหวัง แต่มันมาจากคำว่า message keyword freedom บางอย่างนะคะ เออ คุณจะแบบไขความลับนะคะ แล้วทำให้ชีวิตของคุณได้แบบได้ปลดล็อกหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ นี่เป็นแบบช่วง timing ที่ดีกับคุณมากๆนะคะ อืม ที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ ทีนี้ขอ ไฮไลท์ให้คุณสุดท้ายห้าใบค่ะ อ่ะ สี่คทาคือความรุ่งเรืองนะคะ The Lover บางคนจะเจอคู่นะคะบางคนมีโอกาสที่จะเจอคู่ได้ บางคนแบบ สถานภาพหรือสถานการณ์ที่ที่อยู่ที่อาศัยหรือครอบครัวจะดีขึ้นมากๆ จากนี้ไปแบบความก้าวหน้านะคะสิ่งที่รอคอยอะไรอยู่จะมาแบบเร็วมากว้าว ความมั่นความมั่นคงนะคะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น masculine นะคะก็คือผู้ชายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบบางคนก็เป็นแบบ ท่านพรหมเหรอ พระพรหม ท้าวเวสสุวรรณ พระศิวะอย่างนี้ก็มี พระพิฆเนศอ่ะเออเยอะมากเลย การงานนี้จะโดดเด่นมากเลยนะคะความสำเร็จของคุณที่แบบ มาอันดับหนึ่งเลยคือการงาน นะคะแล้วมันปลดล็อกทุกอย่างผ่านความรู้ต่างๆนานาที่มันมาจ่อกันเป็นจิ๊กซอว์นะก็ขอให้คุณแบบโชคดีสมหวังแล้วก็สมปรารถนานะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงดีนะคะของคุณไปโชคดีค่ะเลิฟๆค่ะ